โรงเรียนสอนภาษาอะไรทำไมเหมือนคาเฟ่ขนาดนี้แอมพาน้องชัปเปอร์ไปสมัครเรียนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนยีราฟฉะเชิงเทราค่ะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีฉะเชิงเทราเลยค่ะ
วันนี้ จะ
หาง่ายมาก แค่เดินพ้นประตูทางเข้ามาน้องชัปเปอร์ก็ตื่นตาตื่นใจกับโรงเรียนนี้สุดๆเลยค่ะ
หนูชอบที่นี่มากเลยค่ะแม่ทำไมโรงเรียนเหมือนคาเฟ่เลย
เป็นไงล่ะน่ามาเรียนใช่ไหมล่ะ
มีบ้านบอลด้วยน้องเชเบอร์ชอบมาก
แอมเข้าไปนั่งเล่นบ้านบอลกับน้องชัปเปอร์นี่สนุกสนานกันเลยค่ะ ที่นี่จะเน้นเรื่องการเรียนรู้แบบลูกมาเรียนแล้วสนุกทำให้ลูกเราเนี่ยชอบมาเรียนโดยที่เราไม่ต้องบังคับเลย เห็นเด็กๆที่มาสมัครเรียนที่นี่แล้วสนุกสนานกับทุกคนเลยค่ะ ที่นี่เขาจะมีการวัดความรู้ของเด็กๆก่อนค่ะว่าเด็กๆเนี่ยมีความรู้ภาษาอังกฤษกันประมาณไหน ทดสอบวัดความรู้กันเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูเขาก็จะจับน้องๆไปอยู่ในคลาสที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ ที่นี่เขามีหลายชั้นแล้วก็มีหลายห้องเลยค่ะแอมแอบขึ้นไปดูชั้นสองคือน่าเรียนมากๆด้วยความที่แอมมองหาโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษมาหลายที่ค่ะแอมคิดว่าที่เนี่ยโดนใจสุดๆแล้วคิดว่าน้องชัปเปอร์มาเรียนที่นี่น้องชัปเปอร์น่าจะชอบภาษาอังกฤษมากกว่าเดิมค่ะและที่นี่เขาก็ยังมีสอบวัดระดับความรู้ด้วยนะคะ เรียนจบก็มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยที่ชอบสุดๆเลยก็คือที่นี่ราคาไม่แพงเลยค่ะแม่แม่แอมพาน้องมาสมัครเนี่ยก็จ่ายเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเองค่ะบ้านไหนไม่สะดวกให้น้องลงเรียนเสาร์อาทิตย์ก็สามารถให้น้องมาลงเรียนหลังเลิกเรียนได้โรงเรียนเขาปิดทุ่มหนึ่งนู่นค่ะทุกคนพาลูกๆไปสมัครกัน
แล้ว